สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Skibidi Toilet Battle Boom นะครับ ผม Top Shot ของ Channel G two G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตสรุปวิธีฟาร์มตังฟาร์มยังไง ให้ได้ตังค์เยอะๆนะครับ นี่เลยครับวิธีนี้หนึ่งเลยเราจะต้องมีโปรแกรม TinyTask จากนั้น กดตรงที่เป็นรูปเหมือนคล้ายๆกับกุญแจนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย และเราจะต้องตั้ง Setting ให้มันวนรอบตลอดไปนะครับ Continue Playback นั่นเอง เมื่อติ๊กถูกแล้ว จากนั้นเราก็กดอัดได้เลยครับ ต่อไปนะครับผมจะสาธิตการกดให้ดู ผมจะกด Titan ที วี Man Titan Cameraman Titan Drill Man Titan Speaker Man Titan Pencil แล้วก็ Clock Woman นะครับ ตัวล่าง Speaker Man Cameraman Drill Man ที วี Man Pencil และสุดท้าย Clock Woman ครับ จากนั้นเมื่อกดเสร็จ เราก็จะมาอยู่ที่ตรงปุ่มนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะกดวนลูปผมแนะนำให้ไปกดตรงกลางนะครับ เพราะว่าตรงกลางมันจะเป็นการเลือก buff นะครับ จากนั้นเราก็กดอัดแล้วกด play ได้เลยนะครับ แล้วต่อไปนะครับ โปรแกรมมันก็จะจำตามที่เรากดและวนลูปทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเน็ตตัดไฟดับบ้านบึ้มเอ้ยไม่ใช่นะครับ จนแบบเรามาเช็คคอมหรือมาปิดโปรแกรมแค่นั้นล่ะครับ นี่แหละครับคือโปรแกรม TinyTask โปรแกรมนี้นะครับสามารถใช้ฟาร์มได้นะ เพราะว่ามันเป็นการทำงานลักษณะแบบวนลูปไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบนะครับ จนกว่าเราจะมากดปิดหรือไฟดับเน็ตตัดนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมจะมาอธิบาย buff ของ Endless Mode นั้น buff อันไหนมันช่วยให้เราได้ตังค์เยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน จะอยู่ทางด้านซ้ายมือบนนะครับ ก็กดเข้าไปเช็คดูได้เลยนะ buff ที่สำคัญที่สุดสำหรับฟาร์มตังก็คือ Add Enemy Limit ตัวนี้นั่นเองนะครับ ระดับ regen มันจะเพิ่มบวก ห้า นะครับ และระดับสูงสุดจะเป็นสีแดงก็คือระดับ Mythic นะครับ จะบวก ยี่สิบ นะครับ เห็นไหม นอกนั้นก็จะเป็น buff ที่มีความสำคัญรองลงมา ผมแนะนำก็คือ buff เพิ่มไททันให้มันตีแรงนะครับ Titan Attack นั่นเอง ถ้าได้ buff อันนี้ควรจะเอามานะครับ แต่ถ้าเราฟาร์มเราก็ปล่อยให้มันกดเองไปอย่างนั้นเรื่อยๆ ดีกว่านะครับ มาคราวนี้มาดูข้อเสียเวลาเราใช้โปรแกรมนี้นะครับ เราจะกดเลือกวนลูปได้เพียงแค่หกเป้าหมายแค่นั้นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้บอทหรือสคริปต์นะครับผมไม่แนะนำให้ใช้บอทหรือสคริปต์นะครับไม่งั้นเดี๋ยวแอดมินเขาจะทราบหรือรู้ผลได้นะครับแล้วเขาจะแบน ไอ ดี นะครับเดี๋ยวนี้การแบนอ่ะพูดดังๆเดี๋ยวนี้การแบนผมบอกเลยนะครับใครที่ชอบใช้โปรหรือเป็นผู้เล่นที่ชอบโกงชาวบ้าน ในอนาคตน้องอาจจะโดนมีสัญลักษณ์ตีตาหรือโดนแบน ไอ พี ได้นะครับถ้าน้องจะทำเหมือนชี้โพงให้กระต่ายไม่ใช่ <laughs> เหมือนชี้เลยคือน้องจะต้องใช้ ไอ ดี ที่แบบว่า ยังไงล่ะ ที่โคตรไก่นะครับ ไอ ดี ที่แบบว่าไม่เล่นเลยและก็ต้องแบบ ไปเล่นคอมคนอื่นนะครับไม่ดีกว่าผมไม่แนะนำเพราะว่าหลังๆนี่รู้สึกว่ากฎของ Roblox เขาจะมีแบบจำ ไอ พี ด้วยนะครับถ้าใครใช้บ่อยๆมีสิทธิ์โดนตีตาได้นะครับจะตีตายังไงน้องไปหาความรู้ เอาเองนะครับมาต่อไปเดี๋ยวผมมาสรุปเลยนะครับถ้าเราใช้โปรแกรม TinyTask ข้อเสียของโปรแกรมนี้ครับมันจะจำอยู่ตรงหน้าแค่นั้นนะดังนั้นเอาง่ายๆใช้โปรแกรมนี้มันจะคลิกเรียก unit ได้หก unit เท่านั้นนะครับดังนั้นผมแนะนำเลยถ้าจะใช้ unit ฟาร์มใน Endless Mode ให้เลือกเพียงแค่หกตัวเท่านั้นนะครับตัวสุดท้ายเป็นตัวฮิลแบบผมก็ดีนะครับคือ Clock Woman นั่นเองนี่แหละครับคือวิธีฟาร์มฉบับผมนะครับใครที่มีวิธีดีกว่านี้อยากถ่ายทอดความรู้คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมจะได้ไปลองนะ อย่างอื่นนี่ผมไม่เอามาเผยแพร่นะครับไม่ว่าจะเป็นสคริปต์บอทไม่น่ามีมั้ง สคริปต์บอทหรือพวกบอทแบบสมบูรณ์รูปเอ้ยไม่ใช่สมบูรณ์แบบเลยผมไม่หาหรือใช้นะครับผมใช้แค่โปรแกรม TinyTask แค่นั้นแล้วก็ on ไอ ดี ไก่ของผมและก็ตัวหลักของผมแค่นั้นแหละครับไอ้ความว่าไก่ของผมก็คือ ไอ ดี รองนั่นเองนี่ผมสร้างเอามาเป็นโบนัสเงินนะครับมาต่อไปวิธีฟาร์มเพชรตัวที่สองข้อแม้เราจะต้อง มาเช็คท่ารอบนะครับของตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติตู้นี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิด มันจะมีรอบเจ็ดก่อนเจ็ดโมงเช้านะครับแล้วก็เจ็ดโมงเช้าแล้วก็บ่ายหนึ่งบ่ายหนึ่งไปหนึ่งทุ่มจากนั้นน้องบวกลบเอาเอง ไม่รู้เที่ยงคืนหรือตีหนึ่งครับจากนั้นก็มาอีกรอบทีก็คือเจ็ดโมงเช้านะครับนี่คือรอบของตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัตินะครับโอ้โห ห้าพัน ขอบคุณครับนี่แหละเป็นวิธีฟาร์มเพชรสำหรับผมนะครับแต่อันนี้บางทีผมก็ไม่ค่อยได้มากดเอานะครับ โดยระยะหลังๆเนี่ยผมจะ ฟาร์ม Endless Mode ยาวๆเลย แต่จะเน้นปล่อยเฉพาะช่วงกลางคืนนะครับ ช่วงกลางวันแบบว่างก็เล่น map อื่นนะครับ map นี้เนี่ยผมจะแบบไม่ได้เร่งเอาอันดับหนึ่งถึงสิบนะครับ ไม่มีความจำเป็นนะครับ ผมขอเพชรได้เรื่อยๆ แค่นั้นก็พอครับ นี่แหละครับคือสรุปวิธีฟาร์มเพชรสไตล์แบบผมนะครับ ต่อไป เออ จะว่าไปแล้วนะครับ ใครที่มีพื้นฐานที่เล่น map Skibidi Toilet Tower Defense มาก่อน รวมถึง map Anime อะไรนะ Defender ใช่ไหม พวกโปรแกรม Diddy Task นี่ถือว่าเป็นโปรแกรมพื้นฐานเลยนะครับ ใครที่เล่นก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ใน map นี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ map นี้มันจะสร้าง ไอ ดี หรือใช้ลงไปต่อสู้เอ้ย ลงไปต่อสู้ร่วมได้เพียงแค่ สี่ คนเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเอา สี่ ไอ ดี ก็เพียงพอนะครับสำหรับโบนัสตัง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนพวกโปรแกรมบอทหรือโปรต่างๆ ทั้งหลายนั้นมันอาจจะมีก็ได้นะครับ ถ้าเขาจะทำมาสำหรับ map นี้นะ ผมไม่สนับสนุนนะครับ ไม่งั้นน้องอาจจะโดนแบน ไอ ดี หรือแบน ไอ พี ก็ได้นะครับ อย่าประมาทนะครับ ถ้าโดนทีนี่ไปทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าไม่บอกดีกว่า มาต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปเติมโค้ดนะครับ โค้ดก็มีอยู่ว่านี่ครับ พิมพ์เลยเลข แปด แล้วเลข ศูนย์ สาม ตัวนะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า M E M B E R S แปดพัน members และเราก็จะได้เพชรมาเป็นจำนวน แปดพัน เพชรนะครับ โอ้โห ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะอ้อแล้วโค้ดนี้นะครับ จะหมดเวลาในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้นะครับ ดังนั้นรีบเติมเด้อ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ